สวัสดีครับ ผมชื่อน้องอคิน ตอนนี้อายุ 17 เดือนแล้วครับ ผมอยู่ในวัยที่อยากรู้อยากเล่น อยากเรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมาย แต่ที่ผมทำได้ก็เพียงนอนนิ่งๆ เหมือนผู้ป่วยติดเตียง ผมไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย ผมป่วยเป็นโรคทางพันธุกรรมหายาก AADC Deficiency ทำให้ผมมีภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงมาก และยังพูดไม่ได้ แค่จะยกคอหรือพลิกตัว ผมยังทำไม่ได้เลย ยิ่งเมื่อเทียบกับเด็กปกติ แม้ว่าน้องเขาจะอายุน้อยกว่าผมถึง 1 ปี น้องเขาก็ยังทำได้ดีกว่าผมมาก และที่แย่ไปกว่านั้น ทุกๆ 3-4 วัน ผมมีอาการตาลอยมองบน และกล้ามเนื้อเกร็งนาน 7-8 ชั่วโมง ตอนเกร็งผมจะทำอะไรไม่ได้เลย มันเหนื่อยและทรมานมากๆ กลางคืนผมก็นอนหลับยาวไม่ได้ ทุกคืนผมตื่นอย่างน้อย 5-6 รอบ แค่จะนอนหลับให้เต็มตา ผมยังทำไม่ได้เลย ผมทานอาหารทางปากเยอะไม่ได้ เพราะเสี่ยงสำลัก และเป็นกรดไหลย้อน ผมอยากกินขนม อยากกินอาหารอร่อยๆ บ้าง แต่ผมยังทำไม่ได้ ผมต้องทานอาหารทางหน้าท้องเป็นหลัก ผมต้องต่อสู้ในทุกๆ วัน ถ้าไม่ได้รับการรักษา ผมคงแย่ลงเรื่อยๆ และอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน คุณหมอบอกว่าผมยังรักษาได้ด้วยวิธียีนบำบัด โดยการฉีดยาไปที่สมองโดยตรงเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เหมือนพี่ๆ ที่ได้รับการรักษาก่อนหน้าผมทั้ง 4 คน ทั้ง 4 คนได้ยาฟรีผ่านการเข้าร่วมงานวิจัย ผมยังรักษาได้และรักษายิ่งเร็วยิ่งดี แต่ยาฟรีไม่มีอีกแล้ว ครอบครัวของผมต้องจ่ายค่ารักษาเองเท่านั้น แต่ค่ารักษายีนบำบัดนี้สูงถึง 107 ล้านบาท มันมากเกินกว่าที่ครอบครัวของผมจะหามาจ่ายได้ จึงมีความจำเป็นต้องเปิดระดมทุนเงินบริจาค เพื่อนำมาเป็นค่ารักษาให้กับผม ผมยังอยากหาย อยากมีชีวิตเหมือนเด็กปกติ อยากเดินด้วยสองขาของผมเอง ได้กอดครอบครัวของผม ได้บอกรักพวกท่านทุกๆ วัน โอกาสการได้รับการรักษาของผมอยู่ที่ทุกๆ ท่านครับ เงินบริจาคของทุกๆ ท่านสามารถเปลี่ยนชีวิตของผมได้ครับ ขอบคุณครับ